เรียนท่านประธาน ที่เคารพผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับเมื่อวานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคลนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนาม ท่านได้กรุณามาตอบชี้แจงต่อสภานะครับในประเด็นที่เกี่ยวกับงบประมาณกระทรวงกลาโหมซึ่งผมต้องขออนุญาตที่จะอภิปรายต่อประเด็นการชี้แจงของท่านนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้รับทราบข้อมูลอีกมุมหนึ่ง ท่านรัฐมนตรีนะครับได้ชี้แจงถึงการปฏิบัติภารกิจที่กองทัพได้ร่วมกับสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครในการสนับสนุนนะครับการควบคุมการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตียงสนาม state quarantine การสกัดกั้นผู้ลักลอบตามแนวชายแดน ตรงจุดนี้ผมก็ขอชื่นชมนะครับกระทรวงกลาโหมแต่ก็ต้องเรียนเป็นข้อมูลในเชิงงบประมาณนะครับว่าภารกิจต่างๆที่ท่านร่วมสนับสนุนนั้น ก็มีการเบิกงบประมาณจากงบกลางในส่วนของรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด จำนวน387ล้านบาท ปรากฏในเอกสารครับที่กลาโหมขอเบิกจากงบกลางนะครับซึ่งเป็นรายจ่ายในเรื่องของงบกำลังพล ค่าน้ำมันงบปฏิบัติการค่าใช้จ่ายตั้งโรงพยาบาลสนามเตียงค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆดังนั้นครับท่านประธานที่ท่านรัฐมนตรีนะครับได้กรุณากล่าวสรุปในช่วงหนึ่งว่า กลาโหมได้ใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ในการสนับสนุน ก็ต้องเรียนว่าทรัพยากรที่ท่านหมายถึงนั้นน่าจะหมายถึงเวลาครับเวลาที่แทนที่จะไปปฏิบัติภารกิจเดิมแต่ก็มาทำภารกิจสนับสนุน ภารกิจทรัพยากรที่ว่านี่ต้องไม่น่าจะใช่งบประมาณของกระทรวง กลาโหมหรือทางกองทัพแต่อย่างใดครับ สไลด์ลงได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาพูดถึงงบประมาณที่ลดลงแต่ผมก็ต้องเรียนต่อท่านประธานนะครับว่า ลดแล้วไม่ได้แปลว่าดีแล้วนะครับหากมันจะยังดีกว่านี้ได้อีก เมื่อวานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีพูดถึงการโอนออกงบประมาณเป็นงบกลางเมื่อช่วงกลางปี 2563 นะครับช่วงที่โควิดเริ่มแพร่ระบาด ใช่ครับในครั้งนั้นนะครับกลาโหมเป็นกระทรวงที่โอนออกมากที่สุดคือ 18,000 ล้านบาทเศษ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นเลยครับท่านประธาน ว่ากระทรวงกลาโหมนั้นมีความจำเป็นเร่งด่วนในการใช้งบประมาณน้อยที่สุด และเป็นหน่วยงานที่มีการเบิกจ่ายได้ล่าช้า แล้วเหตุใดล่ะครับ โควิดรอบแรกโอนออก 18,000 ล้านบาททำไมโควิดรอบนี้ สาหัสขนาดนี้ กับลดงบประมาณได้แค่ 11,200 ล้านบาทต่างกันถึง 6,000 ล้าน ขอสไลด์ในหน้าที่ 3 นะครับ หนำซ้ำนะครับ เมื่อเราย้อนเวลากลับไปนะครับ 23 ปีที่แล้วครับท่านประธานสมัยวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 2542 นะครับงบประมาณทั้งประเทศในครั้งนั้นถูกลดลง 10.6% แต่งบของกระทรวงกลาโหมสามารถลดลงได้ถึง 21% ครับคิดเป็นเงิน 20,700 ล้านบาท เช่นเดียวกันครับในสมัยวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2553 กลาโหมก็สามารถลดลงได้ 9.5% ครับหรือคิดเป็น 16,000 ล้านบาทเศษ แต่พอมาวิกฤตโควิดรอบนี้นะครับกับลดงบประมาณลงได้เพียง 5.2% ทั้งที่งบประมาณทั้งแผ่นดินนั้นลด 5.6% วิกฤตทั้ง 3 ครั้งครับมีความเหมือนกันคืองบประมาณ รายจ่ายประจำปีของทั้งแผ่นดินนั้นถูกปรับลดลงแต่ครั้งล่าสุดกระทรวงกลาโหมกลับถูกปรับลด ได้น้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเชิงสัดส่วนหรือเชิงจำนวนเงินท่านประธานครับทราบไหมครับว่าเป็นเพราะเหตุใด เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเรามีนายกที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีที่ไร้จิตสำนึกในการจัดทำงบประมาณ นายกรัฐมนตรีที่มาจากการสืบทอดอำนาจ จากรัฐประหาร สไลด์ถัดไปครับ ผมยืนยันนะครับว่ากระทรวงกลาโหมต้องลดงบประมาณลงได้มากกว่านี้ เพราะในขณะที่กลาโหมลดงบ 11,200 ล้านบาทนั้นแต่งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการของประชาชนกลับถูกลดลงถึง 35,000 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นกองทุนประกันสังคมบัตรคนจนการแก้แห่งชาติและอีกหลายแผนงานรวมๆกันแล้วนะครับลดลงถึง 9.15% จากปีก่อน ท่านประธานครับ กองทัพอ้างเสมอนะครับว่าจำเป็น ต้องซื้ออาวุธ อาวุธใช้มาแล้ว30 40 50 ปีบ้างจำเป็นต้องซื้อใหม่และเป็นการซื้อเท่าที่จำเป็น เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีก็ใช้คำนี้นะครับท่านพูดว่าเป็นการซื้อเท่าที่จำเป็นผมถามว่า งบสวัสดิการของพี่น้องประชาชน มันจำเป็นน้อยกว่าอาวุธเหรอครับ เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดของพ่อแม่ที่ยากจน เงินที่จะช่วยให้เด็กไม่ต้องหยุดเรียนกลางคันเพียงเพราะพ่อแม่ของเขาตกงานเงินที่จะให้กับคนที่ทำงานมาทั้งชีวิตได้ใช้หลังเกษียณ มันจำเป็นน้อยกว่าอาวุธเหรอครับ ความมั่นคงในชีวิตของมนุษย์เนี่ยครับมันสำคัญน้อยกว่าความมั่นคงทางการทหารหรืออย่างไรครับ ดังนั้นนะครับผมเห็นว่าเราต้องลดงบประมาณของกลาโหมลงอีกครับด้วยการลด ตัดแล้วก็เลื่อน ตรงไหนบ้างท่านประธานดูครับขอสไลด์ถัดไปครับ ส่วนที่1นะครับคือการลดครับ ลดงบซื้อยุทโธปกรณ์แบบปีเดียว ก็คือการจัดซื้อที่จ่ายเงินจบภายในปีเดียวนะครับเช่นการซื้อกระสุนการซื้อปืนพกการซื้อปืนกลการซื้อยุทธภัณฑ์ต่างๆกองทัพบกครับมีการซื้อเพิ่มขึ้นในปี66จากปี64เนี่ยนะครับ 9.2% กองทัพเรือยิ่งไปกันใหญ่ครับซื้อเพิ่มขึ้นถึง 164% นะครับ กองทัพอากาศก็ไม่ใช่เล่นครับเพราะแม้จะลดลง 32% แต่เมื่อปีที่แล้วตอน64นั้น ซื้อไปเกือบ 3,000 ล้านรายการยาว2หน้ากระดาษครับปีนี้แม้ลดลงก็ยังซื้อเกือบ 2,000 ล้านมีก็แต่กองบัญชาการกองทัพไทยครับที่ลดงบซื้ออาวุธแบบปีเดียวลง 50% ครับดังนั้นหากทั้ง3เหล่าทัพนะครับสามารถลดงบประมาณในสัดส่วนเดียวกันกับที่กองบัญชาการกองทัพไทยทำได้เราจะสามารถมีงบประมาณเพิ่มขึ้นให้กับสวัสดิการประชาชนถึง 3,400 ล้านบาทครับขอสไลด์ถัดไปครับ ในส่วนที่2ครับคือการตัดครับตัดอะไรครับตัดโครงการซื้อยุทโธปกรณ์แบบผูกพันข้ามปีที่เป็นโครงการเริ่มต้นใหม่ในปี 2565 พูดง่ายๆนะครับนี่ก็คือการซื้อจำพวก รถถังเฮลิคอปเตอร์หรือยุทโธปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆนะครับที่ไม่ได้จ่ายเงินจบภายในปีเดียวแต่จะต้องผ่อนจ่ายไป 2-3 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับโครงการในลักษณะนี้กองทัพอากาศและกองบัญชาการกองทัพไทยไม่มีการตั้งโครงการขึ้นมาใหม่ในปี 65 ส่วนกองทัพเรือและกองทัพบกครับมีการตั้งโครงการใหม่คนละ4โครงการรวมแล้วมูลค่าโครงการนะครับตลอด ปีที่ผูกพันคือ 9,000 ล้านบาท ตรงนี้ถ้าเราตัดการตั้งโครงการใหม่เหล่านี้ได้นะครับจะได้งบเพิ่มขึ้นทันทีครับ 1,800 ล้านบาทและยังตัดภาระที่จะเกิดขึ้นในปีต่อๆไปอีก 7,300 ล้านบาทครับท่านประธานขอสไลด์ถัดไปครับ ส่วนที่3ครับคือการเลื่อนครับ เลื่อนโครงการซื้อยุทโธปกรณ์แบบผูกพันข้ามปีที่เป็นโครงการเดิมที่กองทัพกำลังผ่อนอยู่แล้ว ก็จะเป็นโครงการที่กองทัพนั้นดาวน้อยๆเอาไว้ตั้งแต่ปีก่อนๆนะครับแล้วก็จะเป็นภาระที่ต้องผ่อนกันในปีงบประมาณต่อๆไปสำหรับปีงบประมาณ65นี้นะครับ เรือดำน้ำลำที่1ของกองทัพเรือครับยังต้องผ่อนอีก 2,000 ล้าน เรือยกพลขึ้นบกเพื่อสนับสนุนกองทัพเรือยังต้องผ่อนอีก 1,200 ล้านเครื่องบิน VIP ครับ ของทหารบก ที่นั่งได้เพียงแค่19คนค่าบำรุงรักษาต่อปีก็ปาเข้าไปเกือบ70 ล้านบาทเนี่ยนะครับแต่ก็อ้างเหตุผลว่าซื้อเพื่อการขนย้ายกำลังพลก็ยังต้องผ่อนอีก675 ล้านบาท เฮลิคอปเตอร์โจมตีของกองทัพบกครับมูลค่า 4,200 ล้านที่ผมเพียรพยายามที่จะขอตัดเมื่อปีงบประมาณที่แล้วนะครับในชั้นอนุกรรมาธิการแต่ก็ไม่สำเร็จครับมาปีนี้เป็นภาระอีก 1,690 ล้านบาทครับ ยานเกราะ8ล้อสไตรเกอร์ครับซื้อแล้วซื้ออีกครับรอบนี้ก็ยังผ่อนอยู่60 คันครับ ยังต้องเป็นงบประมาณอีก 2,600 ล้าน เรายังคงต้องผ่อนค่ายุทโธปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นภาระในปีงบประมาณ 65 เนี่ยทั้งสิ้น 24,200 ล้านบาท ภายใต้สถานการณ์ที่งบประมาณเป็นแบบนี้นะครับผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรที่จะเจรจากับคู่ค้านะครับเพื่อเลื่อนงวดผ่อนของปีนี้ออกไปก่อนซึ่งก็จะทำให้เรามีงบสวัสดิการเพื่อประชาชนเพิ่มขึ้นอีก 24,200 ล้านครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับปีงบ65นี้นะครับเราต้องกู้เพื่อชดเชยขาดดุลซึ่งกู้จนเต็มเพดานไว้ในการเงินการคลังก็คือ 700,000 ล้านบาท หากการซื้อยุทโธปกรณ์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ยังดำเนินเดินหน้าต่อไปนะครับก็แปลว่าอะไรครับนี่คือการกู้เงินมาเพื่อซื้ออาวุธโดยแท้ครับ แต่หากมันจะเป็นการกู้มานะครับเพื่อใช้จ่ายภาครัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อันนี้ก็สมควรทำนะครับหรือจะกู้มาเพื่อเป็นสวัสดิการของพี่น้องประชาชนในยามที่ยากลำบากก็สมควรกู้แต่การกู้มาเพื่อซื้ออาวุธเหล่านี้มีแต่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศผู้ผลิตครับ โดยที่ภาคธุรกิจของไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ตกลงแล้วเนี่ยเราจะต้องกู้เงินมาซื้ออาวุธทั้งที่คนจนในประเทศนี้กำลังจะอดตายแหละครับ ทั้งที่รัฐบาลกำลังตัดงบสวัสดิการประชาชนไปถึง 35,000 ล้านบาททั้งที่ SME รายย่อยที่ไม่มีสายป่านแต่รัฐบาลก็หยิบยื่นให้หยิบยื่นหนี้ให้บอกให้ไปกู้ซอฟท์โลนแต่เอาเข้าจริงก็เข้าไม่ถึงครับ ทำไมเราไม่เอางบประมาณเหล่านี้ไปเยียวยาพวกเขาโดยตรงแทนการนำงบประมาณไปซื้ออาวุธล่ะครับ ดังนั้นนะครับหากเราลดตัดและเลื่อนอย่างที่ผมเสนอได้รัฐบาลจะมีงบเพื่อประชาชนทันที 29,414 ล้านบาทครับขอสไลด์ถัดไปครับ แต่เรื่องนะครับที่ผมรับไม่ได้จริงๆครับท่านประธานคือประเด็นของเรือดำน้ำลำที่2และ3ครับ ประเด็นนี้อยากให้ประชาชนทางบ้านฟังให้ดีนะครับถ้าเรายังจำกันได้นะครับเรือดำน้ำลำที่2และ3เนี่ยผ่านปีงบประมาณ63ไปแต่ว่าไม่มีการจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะด้วยความล่าช้าในการเบิกจ่ายก็เลยถูกโอนไปเป็นงบกลาง พอมาปี64ครับด้วยแรงกดดันของสังคมพลเอกประยุทธ์ก็ยอมนะครับที่จะเลื่อนซื้อออกไป โดยในชั้นอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์เมื่อปี64นะครับกองทัพเรือชี้แจงชัดเจนครับว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆกับประเทศจีนสำหรับเรือดำน้ำลำที่2และ3นี้ ถึงตรงนี้ครับท่านประธานหากว่าเป็นไปตามพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยนะครับ เรายังไม่มีการเซ็นสัญญาเรายังไม่มีการจ่ายเงินไปเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยนะครับโครงการนี้จะต้องถูกพับไปทั้งตัวโครงการและตัวเงินงบประมาณ หากจะซื้อใหม่ครับต้องขอเข้ามาใหม่ ต้องผ่านมติครม.เสียก่อน แต่ปรากฏว่าโครงการนี้ครับตามสไลด์นี้ครับยังปรากฏอยู่เป็นโครงการผูกพันตามมาตรา 41 ภายใต้แผนงานพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพเรือจากเอกสารงบประมาณขาวคาดแดงหน้า 764 ครับ ยังอยู่และผูกพันไปถึงปี 69 นั่นแปลว่าอะไรครับท่านประธานนั่นแปลว่าสิ่งที่ผมอภิปรายเอาไว้เมื่อตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นความจริงครับขอสไลด์ถัดไปครับ ในครั้งนั้นนะครับผมได้เปิดเผยนะครับเอกสารจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจดหมายจากอดีตผู้บัญชาการทหารเรือนะครับถึงทางจีนเกี่ยวกับเรียกร้องให้มีการเซ็นสัญญาซื้อเรือดำน้ำซึ่งตกลงแล้วถ้าปรากฏในมาตรา 41 ได้นั่นแปลว่าไปเซ็นกันมาแล้วครับ กองทัพเรือนั้นหลบเรดาร์สื่อดำดินไปเซ็นสัญญากับทางการจีนแล้วก่อนวันที่ 30 กันยายน 63 หรือก่อนสิ้นปีงบประมาณ 63 เพื่อให้โครงการนี้ไม่ตกไปตามพรบวิธีการงบประมาณครับ จริงๆแล้วถ้าดำน้ำเก่งขนาดนี้ไม่ต้องซื้อเรือดำน้ำก็ได้นะครับท่านประธาน นี่คือหนึ่งในภาระงบประมาณอีกก้อนครับที่พลเอกประยุทธ์ได้สร้างให้กับพี่น้องประชาชนไอ้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ที่เราไม่ควรที่จะผ่านงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดไปกับการซื้ออาวุธเนี่ยพูดแล้วก็พูดอีกพูดหลายรอบแล้วครับท่านประธานเอาเป็นว่าผมจะลองพูดในมุมของคนที่เขาเชียร์ให้อยากซื้อเรือดำน้ำนะครับ เอาล่ะเราซื้อเรือดำน้ำลำที่1ไปแล้วผ่อนอยู่ทีนี้ลำที่2ลำที่3ถ้าจะซื้อต่อเนี่ยทำไมเราถึงไม่ใช้โอกาสนี้ในการเจรจาใหม่ โดยใช้นโยบายการจัดซื้อแบบชดเชยหรือที่เรียกว่า offset policy คือเป็นการจัดซื้อที่จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีซื้อโดยให้มีการมาประกอบในประเทศไทยให้มีการลงทุนในเมืองไทยให้เกิดการจ้างงานในประเทศไทยแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อให้เรามีขีดความสามารถในการประกอบเรือดำน้ำขึ้นมาได้เองสามารถที่จะผลิตและก็ขายให้ชาติอื่นได้หลายประเทศเขาก็ทำแบบนี้อินโดนีเซียเขาก็ทำแบบนี้ใช้งบประมาณเหมือนกับประเทศไทย ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบาย New S Curve ในการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัฐบาลนี้เองครับท่านประธานแต่พลเอกประยุทธ์ไม่ทำครับ ไม่ใช่คิดว่าทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเลือกที่จะไม่ทำรีบๆเซ็นสัญญาไปก่อนครับเพราะกลัวว่าจะไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวจะไม่ได้เงินทอนหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับและอย่างนี้เราจะปล่อยให้รัฐบาลนี้ บริหารใช้จ่ายงบประมาณกันไปอีกเลยครับ เอาสไลด์ลงได้นะครับ ต้องบอกว่าในการจัดซื้อ โดยให้เกิดเทคโนโลยีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยที่เริ่มมีแล้วเนี่ยก็เห็นว่าจะเป็นกองทัพอากาศครับ ทางกองทัพอากาศเนี่ยใช้โครงการที่เรียกว่า Purchase and Development คือ ปัญหาของมันคืออย่างนี้คือแม้ว่าจะมีโครงการหรือมีนโยบายแบบนี้ขึ้นมาแต่เนื่องจากว่ามันไม่ใช่นโยบายที่จริงจังและแข็งขันมาจากรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง นโยบายจัดซื้อแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนไปมาตามผู้บัญชาการทหารอากาศครับ คือท่านเดิมเนี่ยนะครับที่ปลดเกษียณไปแล้วเนี่ยท่านวางยุทธศาสตร์เอาไว้วางแผนพัฒนาเอาไว้นะครับปรากฏอยู่ในเอกสารปกขาวหรือ white paper ที่ผมก็เคยอภิปรายชื่นชมไว้นะครับเมื่อตอน วาระ2ของงบปี 64 ก็มีการกำหนดแนวทางเอาไว้ครับว่าการจัดซื้อของกองทัพเรือเนี่ยจะต้องใช้ Purchase and Development ให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ต้องมีการเขียนความต้องการนี้อยู่ใน TOR ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ ผู้บัญชาการทหารบกขอไปครับผู้บัญชาการทหารอากาศท่านใหม่นะครับ หลังจากดำรงตำแหน่งเนี่ยท่านก็ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนโยบายครับ นโยบายเดิมที่ถูกเคยวางไว้แล้วก็ชี้แจงต่อกรรมาธิการเมื่อปีที่แล้วเอาไว้ว่าจะจัดซื้อแบบ Purchase and Development นี่นะครับก็ถูกเปลี่ยนแปลงไป ถึงขนาดมีการไปรื้อโครงการครับแก้ TOR ใหม่ถึง3โครงการเร่งด่วน แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นการจัดซื้อแบบปกติ ซึ่งผมตั้งข้อสงสัยนะครับผมตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการเอื้อประโยชน์ให้กับพ่อค้าอาวุธบางรายหรือไม่ เพราะล่าสุดนะครับมีข่าวว่ากำลังเร่งรีบที่จะเซ็นสัญญา ก่อนที่จะถึงเดือน กันยายนนี้ที่จะเป็นการเกษียณอายุราชการ ดังนั้นเรื่องนี้ผมก็จะต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดครับท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปครับ พูดถึงเรื่องการวิจัยและพัฒนานะครับก็จะขอพูดถึงงบประมาณของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่อยู่ภายใต้กระทรวงกลาโหมครับ หน่วยงานนี้นะครับ มีภารกิจเพื่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีในการป้องกันประเทศ เมื่อปี 2562 ก็มีการออกพรบของหน่วยงานเพื่อให้อำนาจนะครับตามกฎหมายในการที่จะร่วมทุนกับเอกชนทั้งในและต่างประเทศในการดำเนินกิจการด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้ ทีนี้เมื่อไปดูงบประมาณ3ปีย้อนหลังครับท่านประธานในกรอบสีแดงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรายการงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาซึ่งก็เป็น ภารกิจหลักของหน่วยงานนะครับแต่กลับถูกปรับลดลงมาตลอดครับ ตั้งแต่800ล้านเหลือ485ล้านมาปีนี้เหลือเพียง150ล้านเท่านั้น3ปีนี้ลดไป 80% ครับในขณะที่รายจ่ายด้านบุคลากรในกรอบสีเขียวนั้นก็ไม่มีการลดลงนะครับก็คือเท่าเดิม แล้วก็เลยทำให้เติบโตนะครับเป็นสัดส่วนก้อนโตถึง 64% ตรงนี้นะครับ ก็สงสัยนะครับว่าตกลงสถาบันนี้คือเป็นสถาบันเพื่อการวิจัยหรือเป็นสถาบันเพื่อเลี้ยงดูนักวิจัย ท่านประธานครับเท่าที่ผมทราบนะครับคำของงบประมาณของหน่วยงานนี้ไม่ได้ถูกตัดโดยสำนักงบประมาณนะครับแต่เป็นกระทรวงกลาโหมเองนั่นแหละครับที่ตัดงบประมาณของหน่วยงานนี้ออกไป ตกลงแล้วที่พลเอกประยุทธ์ ท่านเป็น บุคคลสองบุคลิกหรือเปล่าฮะ คือในฐานะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านต้องการผลักดันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แต่พลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกลับคุมกำเนิดงานวิจัย ไม่สนไม่แคร์ที่จะตัดงบประมาณจากส่วนอื่นของกระทรวงกลาโหมที่จะมาให้กับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเพื่อจะเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมในระยะยาวและลดการพึ่งพาต่างประเทศอย่างแท้จริง สไลด์ลงได้ครับ ท่านประธานครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของกระทรวงกลาโหมนั่นคือโครงสร้างกำลังพลที่มีความใหญ่โตเกินไปครับเราเห็นได้จากงบประมาณด้านแผนงานบุคลากรภาครัฐในปีนี้นะครับที่สูงขึ้น 1.7% สวนทางกับงบประมาณภาพรวมของกระทรวงที่ปรับลดลง เมื่อวานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีได้กรุณาอธิบายนะครับว่าเหตุผลที่งบบุคลากรนี้เพิ่มขึ้นเป็นเพราะเรื่องของสิทธิกำลังพล เป็นเรื่องของวันหยุดประจำปี คืออะไรครับผมไม่เข้าใจครับวันพักร้อนเพิ่มขึ้นเหรอครับ คือไม่ว่าท่านรัฐมนตรีจะหมายถึงเรื่องอะไรก็ตามนะครับแต่คำอธิบายนั้นไม่ได้บอกเหตุผลเลยครับหรือความจำเป็นเลยครับว่าเพราะอะไรเราต้องมีกำลังพลใหญ่โตขนาดนี้ขอสไลด์ครับ ในขณะที่งบประมาณแผนงานบุคลากรภาครัฐของทั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 24-25% ของงบประมาณแผ่นดิน กองทัพ บกกลับมีสัดส่วนของงบแผนงานบุคลากรภาครัฐ สูงกว่ามากครับและสูงขึ้นเรื่อยๆในปี 63 ครับอยู่ที่ 53% 64 อยู่ที่ 54% และปี 65 อยู่ที่ 59% ท่านประธานครับต้องเรียนว่าภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับหลายประเทศแม้ว่าไม่ได้ลดงบประมาณด้านกลาโหมแต่ก็เริ่มมีแนวคิดที่จะบริหารจัดการกับงบประมาณในการป้องกันประเทศอย่างไรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็เริ่มมีการทบทวนขนาดกำลังพลนะครับว่าจะสามารถตัดลดได้อย่างไร ต้องเรียนว่าเหตุผลนะครับที่เรามีกำลังพลขนาดใหญ่แบบนี้ก็เป็นการสืบเนื่องมาจากการจัดโครงสร้างกำลังพลเพื่อรองรับภัยคุกคามต่อคอมมิวนิสต์ในช่วงสงครามเย็นครับทำให้เรามีกองทัพขนาดใหญ่และก็เน้นไปที่ทหารราบแต่เมื่อเวลาผ่านไปภัยคุกคามได้เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านจนนำไปสู่การใช้กำลังพลขนาดใหญ่เหมือนในอดีต แต่ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกำลังพลในกองทัพตราบจนถึงวันนี้ จากที่เรามีกำลังพลใหญ่โตแบบนี้นะครับยังผลให้งบประมาณส่วนใหญ่นั้นถูกใช้ไปกับการบริหารกำลังพลซึ่งนั่นไม่ได้หมายถึงเฉพาะเงินเดือนครับแต่หมายถึงเบี้ยเลี้ยงค่าตอบแทนค่าน้ำมันค่าอาหารค่าเครื่องแต่งกายเป็นต้นครับ นี่คืออุปสรรคในการใช้งบประมาณของกระทรวงกลาโหมอย่างยิ่งซึ่งถึงเวลาแล้วครับที่กลาโหมต้องจัดการแก้ไขโครงสร้างกำลังพลอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ใช้สมมุติฐานที่แท้จริงในการกำหนดกำลังพลครับท่านประธานขอสไลด์ถัดไปครับ ด้วยความอยากรู้ครับผมไปหาข้อมูลนะครับไปอ่านแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของกองทัพนะครับของกลาโหมนะครับแล้วก็ไปเจอเอกสารชุดนี้ครับคือเป็นแผนปฏิบัติราชการระยะเวลา 3 ปีตั้งแต่ 2563 ถึง 65 ของกองทัพบก ก็อยากจะเข้าไปดูครับว่ามีแผนการที่จะลดกำลังพลอย่างไรซึ่งผมก็ต้องผิดหวังครับ ผมพบนะครับว่ามีระบุอยู่นะครับถึงเป้าหมายและตัวชี้วัดเขาเขียนไว้อย่างนี้ครับเขาบอกว่ากองทัพบก ปรับปรุงโครงสร้างให้กระทัดรัดเป็นกำลังอเนกประสงค์อ่อนตัวและทันสมัยแบบสากล นี่เท่ากับว่าไม่มีคำพูดอะไร ที่เป็นรูปธรรมในทางปฏิบัติเลยนะครับว่าจะทำอย่างไร ไม่มีเป้าหมายในเชิงปริมาณว่าจะต้องมีกำลังพลเท่าไหร่ไม่มีกำหนดระยะเวลาที่ต้องทำให้สำเร็จมีแต่คำพรรณนาสวยหรูซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้คิดเองคนเดียวนะครับประธานเพราะว่าในภาคผนวกของเอกสารชุดนี้นะครับมีการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของกองทัพบก แล้วกองทัพบกก็ระบุไว้เองครับในจุดอ่อนข้อที่ 2.8 เขาเขียนไว้อย่างนี้ครับ ยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ของกองทัพบกเป็นเชิงพรรณนาไม่สามารถจับต้องและนำไปปฏิบัติได้ นี่ผมย้ำว่ากองทัพเขียนเองนะครับและกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ในแต่ละปีแม้จะมีความชัดเจนแต่ขาดการสื่อสารทำความเข้าใจเพื่อให้กำลังพลเข้าใจกลยุทธ์ในทิศทางเดียวกัน สไลด์ลงได้ครับ นี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า แผนของท่านไม่มีความชัดเจนว่าจะลดกำลังพลอย่างไร ท่านประธานครับหากเราลองตั้งเป้าหมายนะครับผมลองตั้งเป้าหมายให้กลาโหมดูนะครับว่าถ้าลด งบประมาณด้านแผนงานบุคลากรลงในสัดส่วนเดียวกันกับที่กองทัพอากาศใช้อยู่ทุกวันนี้กองทัพอากาศนะครับใช้งบประมาณอยู่ 35% ของงบประมาณของหน่วยนะครับถ้าเราลดได้แบบนี้เราจะมีงบประมาณเหลือนะครับในปี 65 เนี่ย 30,000 ล้านบาทต่อปีงบประมาณครับ นั่นแปลว่าอะไรครับแน่นอนมันทำไม่ได้ในปีนี้นะครับแต่ผมกำลังพูดถึงแผนถ้าวางแผนไว้แบบนี้นั่นแปลว่าแม้กระทรวงกลาโหมเนี่ยจะไม่เพิ่มงบประมาณอีกเลยใน5ปีข้างหน้า แต่ก็จะมีเงินมากพอครับที่จะนำไปพัฒนาศักยภาพของกองทัพ อยากจะช้อปปิ้งจะซื้อของเล่นจะซื้ออาวุธอะไรเพิ่มก็ทำได้แค่ไปควบคุมและก็ลดงบประมาณด้านบุคลากรให้ได้ ผมเสนอนะครับว่าควรจะมีการตั้งงบประมาณเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการที่จะปลดถ่ายกำลังพลก่อนเกษียณอายุ ควรจะมีการตั้งงบประมาณเพื่อเป็นการฝึกอาชีพให้ทหารสร้างทักษะสำหรับอาชีพใหม่ reskill เพื่อเป็นการรองรับการเกษียณก่อนอายุราชการ ดังนั้นโดยสรุปนะครับท่านประธาน งบประมาณกลาโหมปีนี้เนี่ยนะครับผมพูดง่ายๆตรงๆครับว่าผมให้ผ่านไม่ได้จริงๆครับ สุดท้ายแล้วครับท่านประธานครับ ผมนั่งฟังนะครับการอภิปรายมาตลอด2วันนะครับก็เห็นเพื่อนสมาชิกจากหลายพรรคนะครับ โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะครับที่มีความ เป็นห่วงในการถูกปรับลดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่ง ผมก็ต้องเรียนว่า ไม่ใช่ว่าพูดว่าห่วงใยว่างบถูกปรับลดแล้วก็จะยกมือพรึบพรับให้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำตัวเหมือนเป็น เด็กดื้องอแงแต่พอได้รถไฟฟ้ามาเป็นของเล่นก็จะยกมือผ่านให้นะครับ ผมยืนยันว่าการโหวตคว่ำร่างพรบงบประมาณปี 65 เป็นวิธีการที่รวบรัดที่สุดในการคืนงบประมาณให้กับกระทรวงสาธารณสุขครับเพราะจะกลับไปใช้งบ 64 พลางก่อน และไม่ต้องรอไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการครับ ไม่ต้องไปหวังพรกเงินกู้500,000 ล้านที่จะอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์ครับ และนี่จะเป็นวิธีที่ โรแมนติกที่สุดนะครับที่จะพาหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกลับสู่ บ้านคืนสุขพร้อมกับส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้านเก่าครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงตามข้อ
มีอะไรท่าน
69 ครับ กับผมสนองเทพศรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ <coughs> พรรคภูมิใจไทย ต้องขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายที่ เอ่ยชื่อพรรคภูมิใจไทย บอกว่า ไม่ใช่ทำตัวเป็นเด็กงอแงหรือจะแกล้งอะไรนี่ไม่จริงฮะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนนั้นมีเอกสิทธิ์ มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองของเรา เราจะพยายาม ตัดสินใจในทางที่ถูกต้องและดีที่สุด ไม่ต้องมีใครมาชี้นำครับ เราสามารถตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง ขออนุญาตให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อกี้ได้ถอนด้วยครับ
ให้ถอน
พอพรรคภูมิใจไทยเป็นเหมือนเด็กงอแง
ครับไปกล่าวหาก็ถอนหน่อยก็ดีนะครับ
ครับผม
ท่านประธาน วินิจฉัยว่ายังไงนะครับ
ให้ถอนนะครับถอนนะครับ
ถอนคำว่าอะไรครับท่านประธาน
ก็บอกว่าพรรคภูมิใจไทยทำตัวเป็นเด็กงองแงนั่นนะครับ
ถอนคำว่าพรรคภูมิใจไทยทำตัวเป็นเด็กงองแงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับยินดีครับถอนได้ครับท่านประธานครับ
ครับ
ขอเปลี่ยนเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยก็ขอให้
ขอบคุณครับ
ลงมตินะครับในการโหวตพรบงบประมาณนี้โดยคำนึงถึงประชาชนอย่างที่ท่านได้อภิปรายไว้ครับ